ขอบคุณครับ ได้ครับได้ครับข้างบนจ๋า ขอบคุณเดี๋ยวผมครับ ขอบคุณครับได้ครับ โอเค
อัน
แล้วมากระจุกอะไรอยู่ตรงนี้
กินยาผิดซอง กินยาผิดซอง
ครับครับเอาถ่ายให้แม่เขาหน่อย
กินยาผิดซอง
โอเคครับกินยาผิดซองคุณแม่ติดต่อคุณหมอยังจ๊ะ
ยัง
อ๋อ
นี่ไงมาหาหมอแล้วเนี่ย
ไปอยู่ที่ไหนสาวสวนแตงอ่ะ อ่ะ
กินยาผิดซอง
ไปอยู่ที่ไหนใครต่อใครเรียกผมบิลลี่ผมยกมือชี้ดูมันสรามแต่อายเขินสาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงน้องมาลือลั่นดังโจดจันกันทางทั่วกรุงขอบคุณครับไม่อะไรนะ อะไรนะจ๊ะ อะไรนะอะไรเขียนเขียนนะ ลำแขน
ลังลังแข
ลำแขน
ลังแข
ลำแข อ่ะ search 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 นะ
เป็นอาหารภาคใต้ผลไม้ภาคใต้
อะอะไรนะแม่ คืออะไรนะแม่นี่ผลไม้อะไร
ภาคใต้ภาคใต้ลังแข
ลำเข ลางเข
แข ลังแข
นึกว่ากระท้อนไม่ใช่กระท้อนแม่ แม่นะแม่กินอะไร อ่ะ